นี่แหละคนพวกนี้เขาก็คิดได้แค่นี้ไง ไม่ได้คิดมากมายไปกว่านี้หรอก เออเขาอาจจะขนาด เป็นระดับดาราเป็นระดับผู้มีองค์ความรู้ต่างๆเขายังเสร็จเลยเขายังไปไม่รอดเลย เออตัวเองยังยังคิดจะ หาหาทางทำแบบนี้ เออพยายามจะสร้างโปรเจกต์นะครับพยายามจะสร้าง อ่าเรื่องราวขึ้นมาเป็น story ว่าอ่าเขากำลังดำเนินการเรื่องนู้นเรื่องนี้นะให้มาอ่าลงทุนกับเขานู่นนี่นั่น แต่ลงทุนไม่มีจริงไง <laughs> เออสุดท้ายเขาก็ต้องรู้อยู่ดี ใช่ไหม เขาเสียไปเสียไปเขาก็ต้องถามความคืบหน้าของการลงทุนว่ามันไปถึงไหนแล้วยังไงใช่ไหมเออเพราะเขาลงไปเยอะแล้วเนี่ยเขาก็อยากจะถาม เอ่อเหตุผลถามความคืบหน้าว่าติดอะไรตรงไหนเออไปถึงไหนแล้วเออแล้วเขาก็มาดูว่าเออเป็นไงสถานที่จัดเป็นยังไงยังไง สักวันหนึ่งเขาก็ต้องรู้จนได้ไม่ช้าก็เร็วถึงเขาจะโดนไปเนี่ยแต่อย่าลืมว่าเขาเล่นงานเนี่ยย้อนย้อนเกตเนี่ยย้อนหลังมาเนี่ยคุณโดนนะแอดพูดได้เลยว่า คุณโดนคดีนี่คุณเอาไปไม่รอดเลยงานนี้อายเขาด้วย ดูโฆษณาให้จ้าครับผมนะครับ ก็ประเด็นเรื่องนี้แหละเรื่องอ่าการ อ่าฉ้อโกงนี่แหละ เอฟ ซี นะ การเอาเงินของ อ่าของเพื่อนนะครับของคนที่รู้จักเนี่ยเออเอาไปทำเกี่ยวกับอ่า งบประมาณนะครับเกี่ยวกับการสร้างโปรเจกต์ อ่าสร้าง คือจะทำให้มันมีรายได้คือใครก็พูดได้ถูกไหม เออแต่ว่าอยู่อย่างนี้ เอฟ ซี ว่ามันจะประสบความสำเร็จไหมไม่หรอกแอดก็เชื่อพูดได้ คือเอาง่ายๆนะคุณสร้างคุณสร้างรีสอร์ทสร้างอะไรมันก็สร้างไม่ได้มันก็ผิดกฎหมายอยู่แล้วถูกไหม อ่าแล้วคุณจะทำอ่า ไร่ทำอะไรพวกเนี้ย เออมันมันได้แต่คราวนี้ว่าคุณก็ทำในทางที่ผิดอยู่แล้วอืม ใช่ไหม ใช่ไหมคุณสุดใจ เราก็โดนไปหลายแสน ญาติเราเอง ใช่ไหม อืม ใครคุยเรื่องเงิน เราตัดบทเลย อืม ใช่มันต้องอย่างนั้นนะมันต้องเด็ดขาดญาตินี่แหละแสบ <laughs> เออญาติเนี่ยทำกันได้สนิทอ่ะบอกตรงอ่ะเพราะอะไรคนอื่น อ่าคนอื่นเรายังไม่ค่อยไว้วางใจถูกไหม เราที่ไว้วางใจมากสุดคือญาติ อ่าญาติเราจะไว้วางใจเพราะคือญาติไงเป็นญาติกัน นี่แหละญาติเขาก็ทำแสบ เอ่อไม่มีไม่หนีไม่ให้ เห็นไหมบอกไม่มีถามที่ไรก็ไม่มีสักทีไม่เคยมีอ่ะ เออแต่พอตอนจะมายืมนะโอ้ตีหน้าเศร้า เอฟ ซี เอ้ยนะเล่าความเท็จ เออ เขาพูดสามสี่คำนี้เราจะร้องไห้ตามเขาอ่ะน้ำตาในคอเบ้าทีเดียวเออน่าสงสาร เออเขาพูดนี่น่าสงสารมากโอ้มันลำบากทุกอย่างเลยลำบากมาก แต่พอเราให้เข้าไปเนี่ยโอ้โหก็หายเป็นกีบเมฆไปเลยนะ เอฟ ซี นะหายไปเลยนะ เราซะอีกต้องติดตามเขาอะ เออ ต้องถามความ เอ่อ ความเคลื่อนไหวเขาว่า เอ้ย เขาเป็นยังไง เขาไปอยู่ไหนนู่นนี่นั่นเห็นไหม เออ เราต้องเป็นคนฝ่ายติดตามหาเขาเองเพราะอะไร เออ เพราะเขาหายกีบเมฆไปแล้วไง <laughs> แทรกตัวเขากีบเมฆนะ อันตรธานหายไป เอฟ ซี เพราะอะไรก็เอาเขาได้ประสบความสำเร็จแล้วไง ได้ผลประโยชน์เขาก็เพียนเพนดิ เออ หนี อยู่ไม่ ไม่อยู่หรอก อยู่ทำไม อยู่ให้ทวงเพื่ออะไรอ่ะ ถูกไหม เขาก็ไป นี่ไง เอฟ ซี คนที่เราไว้ใจที่สุดคือคนที่ใกล้ชิดกับเรามากที่สุดนี่แหละ สำคัญนะครับ เออ แต่ว่าคนอื่น แต่ว่า อ่า เอฟ ซี เขาคือคิดว่า ทางนี้เขาโดนเรื่องราวต่างๆมาก็น่าสงสารนู่นนี่นั่นใช่ไหม เขาก็เลยให้ความสนใจ ให้ความอนุเคราะห์ ให้ความช่วยเหลือ คิดว่า เออ เขา เขาอยู่ตรงนี้เขาน่าจะ อ่า ได้รับความช่วยเหลือนู่นนั่น แต่เขาไม่คิดว่า จิตใจเขาจะโหด <laughs> เออ เขาไม่คิดหรอก เออ เขาคือคิดว่า เอ้ย เอ่อ คนบ้านนอกบ้านนอกก็คงจะมี เอ่อ เล่ห์เหลี่ยมอะไรหรอก <coughs> นะ เขาคิดอย่างนั้น เออ เขาคิดว่า เอ้ย คนต่างจังหวัดเขาน่าจะเป็นคนที่ เอ่อ เป็นคนบ้านๆ ไม่มีเล่ห์เหลี่ยม เออ ไม่มี อ่า ไม่มี <coughs> ไม่มีอะไรที่จะมา มาหลอกเขาได้อะ พูดง่ายๆ แต่ที่ไหนได้ เอฟ ซี เอ้ยนะครับ ตัวร้ายเลย อืม ร้ายกว่าคนในเมืองอีก เล่ห์เหลี่ยมนี่เพรียวแพรวพราวเลย เอฟ ซี นะ <laughs> เออ <coughs> ชอช้างเจอ เล่ห์เหลี่ยมนี่ไม่ต้องถาม เอฟ ซี เอ้ยนะครับ อืม ไม่รู้จะพูดยังไง แพรวพราวเลยแหละ อ่า ถ้าเป็นลิเกก็เพชรเพียบอะ วูบวาบวูบวาบเต็มเลยแหละ นะ ใช่ไหม มันชัดเจนอยู่แล้ว เพราะว่าเราเห็น พฤติกรรมมาเยอะแล้วไง เห็นการกระทำแล้วไง เออ ตอนแรกก็คิดว่า เอ้ย คนบ้านๆเนาะ คนบ้านๆคงไม่มีอะไรแล้ว เพราะว่าคนชนบทนะ เออ เขาคงจะเป็น อ่า จิตใจใส่ซื่อ เออ เราคิดอย่างนี้เลย ใหม่ๆมาก็คิดอย่างนั้น โอ้โห ที่ไหนได้ <laughs> เออ พูดอย่างใจอย่างนะ โอ้โห มันลายแท้นะครับ เออ เราเคยเจอแต่อยู่ อยู่ข้างในไอ้เมืองหลวงอย่างเงี้ยไหม เออ ผู้คนร้อย ร้อยพ่อพันแม่ใช่ไหม เออ เยอะแยะมากมาย คนหลอกไม่หลอกเยอะแยะมากมาย เออ แต่อันนี้หนักกว่าอีก อันนี้หลอกกันนี่เห็นหน้าตาซื่อๆ เออ เออ หน้าตาซื่อๆนะ หลอกกัน <coughs> นะแต่ก็ว่าอย่างว่าแหละ เอฟ ซี เขาเขาก็นะเขาก็ยอมอ่ะ อืม เอฟ ซี เขาคิดว่าอ่าช่วยเหลือกันเนอะแต่ว่า เออเขาถูกเล่นงานนี่สิเขายอมรับไม่ได้เออโดน อ่าโดนมูลี่เนี่ยเขาทนไม่ได้ ทั้งทั้งที่เขาให้ใจไปขนาดไหนนะครับ สุดท้ายเขาก็ต้อง ต้องถอย เออแล้วก็ จริงๆเนี่ยเขาไม่อยากจะไป ทำเล่นงานหรอก เออไม่อยากเล่นงานเขาไม่อยากซ้ำเติมเอาพูดง่ายๆ แต่พอเขาไม่ ไม่ยอมไง อ่ะเล่นงานเขาแบบนี้ เขาก็ทนไม่ไหวเขาก็เลยต้องฟ้องนะครับต้องเอาให้เห็นเป็นพูดง่ายๆเป็นตัวอย่างเป็นเคสตัวอย่าง อ่าคราวนี้เขาก็มีงบประมาณอยู่แล้วถูกไหมเขาไม่ได้กลัวเนี่ยเออสู้ก็สู้สิเขาไม่ได้มีปัญหาเรื่อง งบประมาณการสู้อยู่แล้วถูกไหม เขาจัดการให้เลยไม่ต้องกลัวครับ เอฟ ซี นั่นแหละ เออเป็นอะไรที่สุดยอดแล้วแล้วเขาก็จะเขาก็ไม่คิดหรอกว่า เอ่อว่าจะโดนว่าจะโดนอ่าย้อนกลับ โดนก็เพราะเขานี่แหละ อ่า ถ้าเขาไม่นะ เอฟ ซี นะถ้าเขาไม่ ไม่จัดการเนี่ยถ้าเขาไม่ไปใส่ร้ายใส่ความเนี่ยเขาคงจะไม่ไม่ไปเอาเรื่องเอาราวหรอกเขาคงต้องไปปล่อยไปถ้าเขาทำให้ตัวเขาน่าสงสาร แต่ไม่ใช่อ่ะเขาไม่เขาไม่อย่างนั้นเขาไม่ได้ทำแบบนั้น อ่าเขาไม่ทำแบบนั้น เขาจะคำรามเลยเป็นราชสีห์นะ เอฟ ซี นะ <laughs> เออนะเขาก็เคยคุยแล้วว่าอย่าได้คาดหวังจากเขา เออคุณให้ได้แต่คุณไม่มีสิทธิ์มาคาดหวังจากเขาว่าเขาจะต้องมา คอยเอาอกเอาใจ เอฟ ซี เอฟ ซี มีหน้าที่อย่างเดียวคือให้ ไม่มีหน้าที่อื่นนะครับคือให้แล้วก็ดูแลเขาด้วย อ่าถูกไหม <coughs> นอกนั้น มีหน้าที่แค่นั้น ดูแลเขาช่วยเหลือเขานี่คือหน้าที่ของ เอฟ ซี อ่ามีแค่นั้น อ่าแล้วก็ดูแลเขาให้ดี อ่าแล้วเขาเนี่ย เขาก็จะไม่ได้มาสนใจหรอก เออไม่มาพะเนามานอไม่มาพูดคุยอะไรนู่นนี่นั่นนะครับ เขาก็จะอ้างบอกว่างานเยอะงานยุ่งเดี๋ยวมีงานตรงนู้นเดี๋ยววิ่งไปทำงานตรงนี้ไม่ค่อยมีเวลาไม่ไม่ค่อยมีเวลาคุยเคย เออคุณจะมาคุยกับเขาเป็นชั่วโมงครึ่งชั่วโมงไม่ได้ เออไม่เกี่ยว เออไม่เกี่ยวเขาว่างั้นไม่เกี่ยว คราวนี้เขาก็เริ่มแล้วโอ้โหทำขนาดนี้มันยังไม่ให้เวลากูเลย <laughs> เออทำขนาดนี้มันยังไม่ให้สดไม่ให้ความสำคัญกูเลยแล้วกูจะไปให้ทำไมวันนี้กูจะไปช่วยทำไมเอ๊ะไง เออมัน มันแย่นะถ้าเป็นแบบนั้นคือมันเสียความรู้สึกไง เออคนที่เขาเคยช่วยๆมาแล้ว แล้วตัวเองก็กลายเป็นคนที่ไม่มีคุณค่าสำหรับสำหรับเขาอ่ะ เออคุณค่าไม่มีทำขนาดนั้น เออนะครอบครัวยังไม่กล้าลงทุนขนาดนี้เลยญาติพี่น้องก็ไม่ลงทุนขนาดนี้ เออไม่ลงทุนเขาคิดว่าจะได้ใจมามั่งที่ไหนได้ไม่ได้แม้แต่ขี้เล็บ เออแถมยัง แถมยังไล่ฟันออกมาอีก <laughs> โหดร้ายมาก เอฟ ซี นะเออไล่ กระหน่ำไล่ฟันอีกพาพรรคพวกมาไล่เล่นงานอีกโอ้ ไม่ไม่ใช่แล้ว เอฟ ซี นะต้องหนี เออเขาก็ต้องสู้แหละหันออกมาแล้ว กลับมาสู้ก็คือ พูดง่ายๆนะ อ่า เอฟ ซี ผู้ใหญ่ใจดีเนี่ย เขาตัดความสงสารออกไปหมดแล้วไม่เหลือถึงความสงสารแล้ว เขาถึงฟ้องได้เนี่ยก็คือเขาไม่สงสารแล้วนะแต่ก่อนเนี่ยใหม่ๆเขาสงสารอยู่ พอตอนที่เขาถูกกระทำเนี่ยเขาเริ่มแล้ว เขาคิดว่าเขาไม่สงสาร เขาบอกว่าไม่ได้แล้ว ต้องเอาให้มันเป็นตัวอย่างแล้ว เออต้องดำเนินการให้มันสิ้นสุดแล้ว อ่ะมันจบแล้ว เอฟ ซี ถ้าอย่างนั้น เออไม่ได้ละ นี่แหละ ใช่ นั่นแหละทุกคนเข้าใจนะ เอฟ ซี นะเรื่องนี้นะ ถ้าเขาไม่ถ้าเขาไม่ทำเลยนะเอ้ยถ้าเขาไม่ทำมันก็จะเป็นเยี่ยงอย่าง แล้วก็ เอฟ ซี ก็จะโดนกันเยอะพอเขาออกมาขยายความแค่นี้แหละโอ้โห เอฟ ซี ที่เขากำลังห้าสิบห้าสิบเนี่ยพอเขารู้อย่างนี้เขาก็ถอยเลยทันที ถอยหลังกูดเลย เออกลับมาตั้งหลักใหม่เลยต้องมาดูแล้วว่าไอ้หากู กูต้องหยุดชะงักไว้ก่อน <coughs> ใช่ไหม พอหยุดชะงักเขาก็แย่คราวนี้เขาก็ต้องหา หาวิธีการเดินทางเดินชีวิตของเขาดำเนินชีวิตของเขายังไงล่ะคราวนี้ มันก็ยากไงเออยากแล้ว ไม่มีโอกาสที่จะทำอะไรได้แล้วแก้ไขก็ไม่ได้แล้วตอนนี้ ก็มีทางเดียวก็คือว่า แล้วแต่ดวง อ่าแล้วแต่ดวงชะตานะ แล้วแต่กรรมเวรของเขาอ่ะ ถ้าไม่ก็บอกแล้วถ้าไม่มี เอฟ ซี ก็จบ บอกตรงว่าไม่มี เอฟ ซี ก็จบ ไม่ว่าใครถ้าไม่มีผู้สนับสนุนหรือไม่มีสปอนเซอร์คอยสนับสนุนจบ อ่า ก็จะกลับมานะครับกลับมาสู่อ่าสภาวะ เหมือนสมัยก่อน ที่ยังไม่เกิดเรื่องราว แต่ตอนนี้ก็ยังดีอยู่ยังเหลือยังเหลืองบเหลือไอ้ บุญอ่ะยังเหลืออยู่นิดหน่อย แต่สักพักก็คงจะต้องหมด อ่าแล้วก็เริ่มนับหนึ่งใหม่เริ่มเริ่ม มาใหม่แต่เริ่มด้วยความยากลำบากนะเขาเนี่ยเพราะไม่มีใครไง เออ ไม่มี ไม่มีตัวแทน ไม่มีหัวเรี่ยวหัวแรงนะครับ ไม่มีคนช่วย เออ ทุกอย่างทำด้วยตัวเองหมด ออกกำลังกายด้วยตัวเองหมด เออ ออกไอเดียของตัวเองทั้งนั้น ลำบากนะ บอกตรงว่า สู้แบบ หัวเดียวกระเทียมลีบ แล้ว แถมทุกอย่างก็ยังไม่ประสบความสำเร็จสักอย่าง คือกะว่าจะทำให้มันสำเร็จ แต่ก็ไม่สำเร็จ ครึ่งๆกลางๆ ไม่รู้เหมือนกันว่าวิมานจะมีโอกาสเสร็จหรือเปล่า ถ้าไม่เสร็จนี่โห หนักอะบอกตรงนะ อืม ยากนะ ไอ้ตรงนั้นนะยากมาก คุณพรทิพย์นะครับ ยาก แอดเชื่อได้ว่ายากมาก <coughs> แอดก็บอกแล้วว่าการที่เขาจะมามันมี อ่า สองสามองค์ประกอบนะ ที่เขาจะกลับมา เข้าที่เขาจะมาที่เนี่ย <coughs> ถูกไหม เออ มันแทบจะเป็นไปไม่ได้เลยที่เขาจะมา มาใช้ชีวิตอยู่ที่นี่ เออ เขาจะทิ้งจากตรงโน้นน่ะ ซึ่งมันสบายกว่าที่นี่เยอะ ถ้าคุณเข้ามาปุ๊บเนี่ย คุณจะมีปัญหา มีประเด็น ร้อนเยอะแยะมากมาย เออ แล้วคุณก็คาดหวังตรงนี้ไม่ได้ด้วยว่าคุณจะได้อะไรจากเขาไปอ่ะ ไม่มี เขาไม่มีอะไรจะให้นะ <laughs> เออ มีแต่เขาจะขอ ไม่มีอะไรจะให้นะ เออ เพราะ เพราะแต่ละอย่างของก็ไม่ใช่ของตัวเองทั้งนั้น ส่วนมากก็จะออกไปหมด เออ แล้วเรื่องราวก็ยังคาราคาซังกันเยอะแยะมากมาย ทุกอย่างก็จะมาคาดหวังอนาคต หรือคาดหวังว่าจะได้ เอ่อ น้ำบ่อหน้าเนี่ย ถามหน่อยมันจะ มันไม่ได้แน่นอนนะ มันยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เอฟ ซี เออ ยังไม่ได้ร้อยเปอร์เซ็นต์นะ เออ ขนาดแบเบอร์ก็ยังไม่แบเบอร์เลย เออ คำว่าร้อยเปอร์เซ็นต์มันไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์เนี่ย มันยังห้าสิบห้าสิบ ลูกผีลูกคนอยู่ เออ ถ้าว่าเรื่องหลักเนี่ย ถ้าไม่ ไม่ ถ้ามันไม่เข้าเนี่ย เอฟ ซี ลองคิดดูสิ โอ้โห ไม่งานหนักเลยงานนี้นะ เออ และ เอฟ ซี จะไปจากเขาอีกเท่าไหร่ แบบเนี้ยที่เขาไม่ขึ้นไม่อะไรเลยเนี่ย เขาก็เหมือนกับเขาตัดไปในตัวแล้ว เออ มันสิ้นสุดแล้ว อืม เขาก็ทำอะไรไม่ได้ เอฟ ซี ตอนนี้ แล้ว แล้วพูดง่ายๆอ่ะ มีทางเดียวก็คือค้าขายเล็กๆน้อยๆคือประทังชีวิตไปอ่ะ อืม ใช่ เขาอะรู้ดี เอฟ ซี แอดเชื่อเลยนะว่าเขาเนี่ยรู้ดี เขาในตัวรู้เลยนะ ไม่ใช่ว่าไม่รู้ธรรมดา รู้เยอะด้วย เขาเป็นคนฉลาดนะ เขารู้ เพราะเราดู ดูไอ้ไทม์ไลน์ของเขาแต่แรกๆแล้ว เขาเป็นคนที่ เป็นคนที่น่าสงสัยที่สุด น่าสงสัยว่าจะรู้ เออ ว่าจะรู้เรื่องราวต่างๆ แต่เขาไม่พูด ถูกไหม หลายอย่างที่มันมีข้อพิรุธที่เราให้เห็นว่า เอ้ย มัน